เธอ คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่าง เหมือนใจต้องการเธอเป็นนิทาน ที่ฉันอ่าน ก็หลับตาและนอนฝัน
เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเท่าเธอ ฉันโชคดีที่เจอที่ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอ เคียงข้างกัน
คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี
ไว้ตร้งนี
ตรงที่เธอ
้ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ
นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ฝ้าย
คะ
เดี๋ยวฉันหาที่ห้องนี้ต่อเอง ฝ้ายไปหาที่เรือนรับรองแล้วก็ลงต้นไม้ด้านหลัง ถ้าเจอกล่องโบราณอะไรไม่ว่าจะเป็นกล่องแบบไหนก็ตามอ่ะเอามาให้ฉันดูด่วนนะ
ได้ค่ะ คุณมารุตคะ
ดาว กลับมาได้ยังไงอ่ะ
เพราะเราอยากมาช่วยคุณหากล่องเป็นวิญญาณ เท่าที่ฉันใช้พลังจิตสัมผัสดู ห้องนี้ไม่น่ามีกล่องเป็นวิญญาณ
แม่
คุณป้า
คุณแม่ฟื้นแล้วเหรอครับ อาการเป็นไงบ้างครับ
แม่ไม่เป็นไรแล้วล่ะ รุธ แม่มีเรื่องสำคัญจะพูดกับรุธ
เรื่องอะไรครับแม่
ที่เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่า แม่ใช้ความคิดของแม่เป็นใหญ่ ตัดสินดาวว่าไม่เหมาะสมกับรุธ ทั้งที่ดาว จริงๆแล้วเป็นคนที่ดีมาก ดีกว่าคนที่ แม่เคยนึกฝันอยากจะได้มาเป็นสะใภ้ซะอีก
คุณป้า
ดาว ฉันขอบใจเธอมากนะที่ช่วยชีวิตฉันในครั้งนี้ ทั้งๆที่ฉันไม่เคยทำดีกับเธอเลย
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องอื่นไม่สำคัญหรอก ตอนนี้คุณป้าปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
เห็นรุดกับดาวแล้ว ทำให้แม่คิดไปถึงเรื่องในอดีต แม่กับพ่อก็ ต่างกัน ราวกับฟ้ากับเหวเลย แต่เพราะรักคำเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกัน แล้วเอาชนะ คำสบประมาทของทุกคนได้ รุธ มันถึงเวลาแล้วนะ ที่แม่จะต้องพูดความจริง
ความจริงอะไรคะแม่
แม่ขอโทษนะรุธ เป็นเพราะแม่ไม่ชอบดาว วันก่อนนั้นแม่ก็เลยโกหกรุธว่าแม่ไม่รู้เรื่องกล่องเปลี่ยนวิญญาณ
อะไรนะครับแม่ คุณแม่รู้หรือครับว่ากล่องเปลี่ยนวิญญาณอยู่ที่ไหนครับ
รู้สิ ก็แม่เป็นคนไปฝังมันกับมือแม่เอง หลังจากที่คุณพ่อของรุธเสียไปแล้วแม่เก็บเอามีดหมอไว้แล้วก็เอากล่องเปลี่ยนวิญญาณเนี่ยไปฝังใต้ต้นจันทร์หอม ต้นเดียว ในป่าแสงใต้ใกล้กับลำธาร
ขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณจริงๆครับ
รุธได้พาดาวไปนะ แม่ขออวยพรให้เปลี่ยนวิญญาณสำเร็จ
ครับแม่หายไวๆนะครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณป้า
แล้วผมจะรีบกลับไปหานะครับ ไปเถอะ
เทวตาชัยมังคลานิพุทธิมันนิมนามปัตตมะ โมทาย เทวตาชัยมังคลานิพุทธิมันนิมามหาอิติจิตาเทวตายะมะอะโอเอหิเทวตาชัยมังคลานิเทวตายะมะอะโอคลานิพุทธิ
คุณมารุตคะ อีกนานไหมคะกว่าจะถึงป่าจันหอมของคุณ
ก็น่าจะสักชั่วโมงหนึ่งได้มั้ง พระภาคกับนางอินก็น่าจะถึงไล่เลี่ยกันแหละ
สาธุ ขอให้เจอกล่องเปลี่ยนวิญญาณใต้ต้นจันหอมแบบที่แม่คุณบอกจริงเถอะ
ผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
เปลี่ยนวิญญาณนะ มันไม่ง่ายอย่างที่พวกมึงคิดหรอก
ไอ้อิน ไอ้พาด รุน
มาถึงกันแล้วเหรอ
เพิ่งมาถึงนี่แหละครับ
ทุกคนพร้อมแล้วนะ รีบไปกันเถอะ
เจอไหมคะคุณมารุต
ต้นจันหอมต้นเดียวที่คุณแม่ว่าไว้ น่าจะเป็นต้นนี้แหละครับ
ต้นนี้เหรอคะ
งั้นแยกกันไปค้นหาเถอะ
ค่ะ
น่าจะเป็นตรงนี้
พี่แส
เฮ้ย ว่าไงนะแส
ตรงไหนครับพี่แส
ฉันขุดเอง
นั่นฝากล่องใช่ไหมคะ
กล่องผีวิญญาณจริงๆด้วย
มีจริงด้วยนะ
รีบเปิดดู ฉันอยากรู้ว่าข้างในเป็นอะไร
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นายใหญ่ ต้องเป็นนายใหญ่แน่ๆ เฮ้ย กล่องเป็นวิญญาณ นายใหญ่
นี่ กล่องเปลี่ยนวิญญาณ
นายใหญ่
ถ้าอยากรู้ว่าในนี้มันคืออะไร ก็บอกให้ไอ้คุณมารุต อนุญาตให้ฉันกินเลือดมันสิ นางดาว
ไม่มีทางเอากล่องคืนมานะนายใหญ่
ไม่ได้
พวกเอ็งรีบหนีไปเร็ว ไปเถอะ
ไปเร็วรุดดาวไปเร็วไม่มีเวลาแล้วรุดเร็ว
ฮะ
รุดเร็ว
แส
มึง โอ้ยตามเล่นงานพวกมารุตแน่เลย แต่ไหวไหม ไปเถอะ
โอ้ยระวังนะเว้ย
ไปเถอะค่ะคุณมารุตไม่เป็นไรค่ะ
เร็วเว้ย
ไปก่อนเลย
พัดเร็ว
เฮ้ยหนีเลย
ไอ้รุดไปเลย
นี่ค่ะ
คิดว่าหนีกูพ้นนะ
เร็วเว้ยรุด เร็วเว้ย ไอ้รุดทางไหนดีวะ
ฉันว่าทางนี้ดีกว่านะเว้ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฉันนึกออกแล้ว แกเอานี้ไป เดี๋ยวฉันไปอีกทางหนึ่ง
คุณ
ไอ้พาด
จะเช้าแล้วไม่มีเวลาแล้วเว้ย แยกมาดีกว่า
อย่าเลยค่ะคุณประภาสอย่าแยกเลยไปด้วยกันเถอะ
ไม่ต้องห่วงนะดาว ฉันมีเครื่องมือป้องกันใหญ่ๆแล้วไอ้รุด แกกับดาวรีบไปเปิดกล่องเปลี่ยนวิญญาณนะเว้ย ไปรีบไป
คุณประภาสคุณประภาสเดี๋ยวก่อนสิคะ คุณมารุตเราจะ
ไปเถอะดาว ไม่มีเวลาแล้ว
แต่
ดาว
ค่ะไปค่ะ
ไอ้ใหญ่ แน่จริงมึงก็ออกมาดิ ออกมาดิ
เอากล่องเปลี่ยนวิญญาณมา
ได้ มึงอยากได้นะใช่ไหม ยันปราบมาร
ไอเด็กเมื่อวันศุกร์ ยันห่วยห่วยของแกทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว
สวยแล้ว
เอากล่องเปลี่ยนวิญญาณมา
ไม่มีเว้ย
โกหก พวกแกกำลังเล่นตลกอะไรกับฉัน
ไอ้ใหญ่ กูขอสาปแช่งมึง ให้ไม่ได้ผุดได้เกิด
ปากดีนักนะ
ตายซะเถอะมึง อย่านะเว้ย
ไปเถอะค่ะคุณแม่รุธ
อยู่นี่
นาอินพี่แส
พี่เห็นมันกำลังตามมานะครับนั่นอินกับพี่แสระวังตัวด้วย
มารุต เองพาดาวล่วงหน้าไปก่อนเลย
แล้วทำไมพี่แสไม่ไปพร้อมกันล่ะจ๊ะ
ข้ากับแสจะคุมเชิงไอ้ใหญ่ไว้เอง นะ เองสองคนจะได้มีเวลาเปิดกล่องแล้วก็ทำพิธี
แต่ มันอันตรายมากนะครับ
คุณมารุต ใกล้จะสว่างแล้ว คุณต้องรีบรักษาดาวให้หาย ไม่อย่างนั้นดาวจะไม่ได้กลับมาเป็นคนอีก
ครับ ฟ้าจะสางเวลา6 โมงตรง ใช้เวลา15 นาที จะเกิดสุริยคราส แล้วหลังจากนั้นอีก15 นาที คราสจะทับกับดวงอาทิตย์เต็มดวงครับ
ตอนนี้มัน ตี 5:05 6 โมงเจอกัน
ครับนายอิน
รีบตามมานะจ๊ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงรีบไปกันเถอะ ไปได้ละ
ตามมานะครับ
มันมาละ
พร้อมนะแส
ดาว ดาว มุดหัวอยู่ไหนนางดาว
แกจำนกหวีดนี้ได้ไหม
นางแส
แกทำให้ฉันตายกลายเป็นผีดิบ ฉันก็จะส่งแกให้ตายกลายเป็นผีนรก
มีปัญญาหรือแส
ไอ้ใหญ่
ใหญ่ ยันปราบมาร ใหญ่ มึงเตรียมตัวรับกรรม มึงต้องชดใช้บาปที่มึงได้ก่อไว้กับทุกคน
<laughs>
หมาจนตรอก ฆ่าไปก็เสียตีนกูเปล่าๆ ในฐานะที่มึงเป็นอดีตเพื่อนกู กูจะละเว้นชีวิตมึงไว้ มึงจะได้มีโอกาส ร่ำลาอดีตเมียกู ก่อนที่มัน จะโดนแสงแดดยามเช้าแผดเผาจนตาย
แสอยู่นิ่งแส
พี่ ฉันไม่ไหว
พี่จะไม่ยอมให้แสเป็นอะไร ทนหน่อยนะ แส พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว พี่จะพาแสไปที่ปลอดภัยนะ แส ดาวต้องท่องคาถาอนัตตาในกล่องเปลี่ยนวิญญาณให้เสร็จก่อน 6:15 ไม่งั้น ดาวจะกลายเป็นผีดิบ
ตี 50แล้วอ่ะ
แล้วทำไมพี่จ๋ายกับน้าอินยังไม่มาอีกล่ะคะ
แส พักตรงนี้ก่อนแส แสเป็นไงบ้างแสเป็นไงบ้าง
แผลพี่ยังไม่หายเหรอ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็หายนะ นี่ใกล้จะสว่างแล้วแสต้องหลบแดดอยู่ที่นี่นะ แล้วนอนอยู่นิ่งๆแผลจะได้สมานตัวเร็วขึ้น นะ
ไม่ต้องเป็นห่วง พี่รีบไปช่วยคุณมารุกับดาวเถอะ
แย่แล้ว ตาเริ่มมองไม่เห็นแล้ว
พี่เป็นอะไรหรอ พี่เป็นอะไร
พี่ไม่ได้เป็นไร แต่แสต้องรับปากพี่นะ ว่าแสจะรักษาตัวจนหายแล้วรอพี่อยู่ที่นี่นะ นะ
จ้าพี่ ฉันจะรอ ที่นี่
คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอ